เชิญแนะนำตัวฮะ
สวัสดีครับ ผม Gentleman ศูนย์เก้า มอสธนาครับ
พี่มีคำถามมาถามน้อง ถ้าน้องได้รับรางวัลขวัญใจ NZ Chat น้องอยากจะทำอะไรให้กับแอปพลิเคชันของเราครับ
ครับ
เชิญฮะ
ครับผมอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ไม่ต้องรอได้รางวัลก็ได้ครับ ตอนนี้เลยก็ได้ เพราะแอปมันดีอยู่แล้ว ผมสามารถโปรโมทได้เลยครับว่าแอปเขามีดียังไง มันมีดีหลายอย่างเลยครับ ทั้งสามารถคุยได้ สามารถติดเชื่อมต่อกับ contact ในโทรศัพท์เราที่มีอยู่แล้วก็ได้ครับ ไม่ต้องไปนั่งหาใหม่ครับผมสองนะครับผมสามารถเขย่าหรือเช็คนะครับผม ค้นหาเพื่อนบริเวณในระยะรัศมีนะครับ สิบ กิโลเมตร ถ้าเขามีแอปเราก็จะสามารถเจอเขาได้ สาม นะครับผมแอป N Market ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันในอนาคตที่จะสามารถทำให้เราไปลงขายสินค้านะครับผมทำให้เรา earn money หรือว่าหารายได้เพิ่มขึ้นได้จากการเข้าไปใช้ฟังก์ชัน N Market นะครับผมและอันต่อไปก็คือฟังก์ชัน Play นั่นเองครับเป็นฟังก์ชันที่ลงรูปลงวิดีโอนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเช่นเดียวกันสามารถ earn money หรือหาตังค์นะครับผมจากทาง Play ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมและอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือ Book เอ ไอ นั่นเองนะครับผมหรือเป็นสมองจักรกลที่ทำให้เราสามารถเข้าไปหาข้อมูลหรือพูดคุยสอบถามนะครับผมกับเขาได้เพราะเขาเป็นสมองจักรกลสามารถให้ข้อมูลเราได้เปรียบเสมือน book ตามชื่อเลยครับหรือก็คือหนังสือหรือฐานข้อมูลนั่นเองครับผมอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญเลยจริงๆก็คือแอป Meeting สามารถทำให้ทำให้เรานะครับสามารถเข้าไปคุยงานในนี้ได้ โดยที่ไม่จำกัดจำนวนคนนั่นเองครับผมจะร้อยคนจะสองร้อยคนคุณเข้าไปคุยได้เลยครับผมไม่จำกัดนั่นเองครับผมนี่แหละครับผมสามารถโปรโมทได้เลยโดยที่ไม่ต้องอ่ายังไม่จำเป็นต้องถึงขั้นเป็นได้รับรางวัลเลยด้วยซ้ำผมพร้อมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ